สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริขวัญประเสริฐถุงทองค่ะ
ดิฉันนางสาวอรวรรณไพรสถิตสวัสดิ์ค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการโอมูชูเปอร์รู้ลึกรู้จริงรู้เท่าทันข่าว ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ทางเพจ Facebook และ YouTube Channel โอมูชูเปอร์ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ ไวรัสมาเบิร์กระบาดในแอฟริกาตะวันตก เสี่ยงตายถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีการพบเชื้อไวรัสมาเบิร์กที่ประเทศกินีในแอฟริกาตะวันตก กระทรวงสาธารณสุขของประเทศกินีนะคะ ยืนยันครั้งแรกว่าพบการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสมาเบิร์ก ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสที่มีความรุนแรง อยู่ในตระกูลเดียวกับเชื้อไวรัสอีโบลาค่ะ โดยสามารถแพร่กระจายมาสู่มนุษย์ได้ผ่านการสัมผัสสารคัดหลั่งของสัตว์ที่ติดเชื้อ ผู้ติดเชื้อจะเริ่มแสดงอาการตั้งแต่ สองถึงยี่สิบเอ็ด วัน และมีโอกาสที่ผู้ติดเชื้อจะเสียชีวิตสูงร้อยละแปดสิบแปด ค่ะ โดยกินีได้กักตัวกลุ่มเสี่ยงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราย ที่อาจได้รับเชื้อจากการสัมผัสและติดต่อผู้เสียชีวิตนะคะ ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งราย ซึ่งทางการจะต้องเร่งหยุดยั้งการแพร่เชื้อที่อาจเกิดขึ้นแล้วอย่างเร่งด่วน โดยมีการพบผู้ติดเชื้อไวรัสมาเบิร์กเป็นครั้งแรกที่เมืองมาเบิร์ก ในประเทศเยอรมนีเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และเคยเกิดการแพร่ระบาดครั้งใหญ่จนมีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า สองร้อย ราย ที่ประเทศแองโกลาเมื่อปีคศสองพันห้า ค่ะ โดยมีค้างคาวผลไม้เป็นพาหะนำเชื้อไวรัสมาเบิร์กจากสัตว์มาสู่มนุษย์ ผ่านการล่าและทานเนื้อสัตว์ ทั้งยังสามารถติดต่อจากคนสู่คนได้ ผ่านการสัมผัสสารคัดหลั่ง ทำให้มีอาการไข้ ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ เลือดออกภายใน และอาเจียนเป็นเลือดจนถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ ปัจจุบันยังไม่มียาและวัคซีนที่สามารถรักษาและป้องกันการติดเชื้อชนิดนี้ได้ แพทย์ทำได้เพียงให้ผู้ป่วยดื่มน้ำมากๆ และรักษาตามอาการ ซึ่งจะเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับผู้ติดเชื้อได้มากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก บี บี ซี News ค่ะ
ค่ะ เรามาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันนะคะ ถอดบทเรียน ยี่สิบเจ็ด ปี รอยเลือด คราบน้ำตาของคนดงมะไฟ สู่ชัยชนะการต่อสู้ คัดค้านโรงโม่หินในถิ่นเกิดค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หมู่บ้านผาหวกพัฒนา หน้าเหมืองหินดงมะไฟ จังหวัดหนองบัวลำพู นักปกป้องสิทธิมนุษยชนกลุ่มอนุรักษ์ป่าชุมชน เขาเหล่าใหญ่ผาจันได ได้จัดงานเฉลิมฉลองหนึ่งปีชัยชนะในการยึดเหมืองหินดงมะไฟ โดยในวันที่ สิบสาม สิงหาคม มีกิจกรรมการทำบุญตักบาตร บวงสรวงศาลปู่ย่าภูผาหวก และกิจกรรมเปิดกล่องความทรงจำย้อนเส้นทางการต่อสู้ ที่รวบรวมวิดีโอการต่อสู้ของชาวบ้านตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันที่ผ่านมา พร้อมกันนี้ยังมีกิจกรรมสำหรับนักอนุรักษ์น้อย จากผืนดินสู่ความฝัน ป่าของฉันในวันใหม่ และมีการเปิดตลาดของดีของเด็ดดงมะไฟ ต่อมาในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์กร Protection International โครงการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะด้านทรัพยากรแร่ มูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อม ได้ร่วมกันจัดเวทีเสวนาออนไลน์ ในหัวข้อ Exploring the Eight Wonders of Thailand สามร้อยหกสิบห้า วันกับสิ่งมหัศจรรย์ของการต่อสู้ที่ดงมะไฟ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการถอดบทเรียนการต่อสู้ที่ผ่านมาของกลุ่มอนุรักษ์ป่าชุมชน เขาเหล่าใหญ่ผาจันได
ค่ะ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมการแปรรูปอะโวคาโดเป็นไอศครีมอะโวคาโดนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทางวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนหน่วยจัดการศึกษาแม่เสรียง ได้จัดกิจกรรมดีๆขึ้น สำหรับการส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้จากการแปรรูปอะโวคาโด โดยการนำอะโวคาโดมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ไอศครีมอะโวคาโด กิจกรรมจัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ณ วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนหน่วยจัดการศึกษาแม่เสรียง สอนโดยเชฟเจน และมีนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและเจ้าหน้าที่ ยู ทู ที แม่สามแลบ เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ค่ะ เรามาต่อกันที่ข่าวเกี่ยวกับโควิดกันนะคะ นายแพทย์ทศพล ดิษฐศิริ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอความร่วมมือประชาชนที่จัดอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง และหญิงตั้งครรภ์ ให้มาฉีดวัคซีนโควิด สองพันสิบเก้า โดยด่วน เพื่อลดอัตราป่วยหนักหรือเสียชีวิตเนื่องจากการแถลงของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดเผยว่า พบผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนร้อยละ แปดสิบห้า เป็นผู้สูงอายุและกลุ่มโรคเรื้อรัง และหญิงตั้งครรภ์ด้วย ฉะนั้นกลุ่มนี้จึงเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญ จึงขอความร่วมมือเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ลดอัตราการติดเชื้อ ลดการป่วยหนัก และการเสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทั้งนี้นะคะ ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ยอดผู้ติดเชื้อในประเทศพุ่งสูงขึ้นแตะ สองหมื่น กว่ารายอย่างต่อเนื่อง ด้วยความห่วงใยทางเราจึงขอให้ท่านผู้ชมระมัดระวัง ดูแลสุขภาพตนเอง หลีกเลี่ยงกันไปในพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่แออัด และที่สำคัญขอให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมกันด้วยนะคะ
ค่ะเรามาดูข่าวท้องถิ่นกันบ้างนะคะ ชาวบ้านหมู่บ้านแม่สามแลบร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านเนื่องในวันแม่แห่งชาติ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ผู้นำชุมชน ชาวบ้านแม่สามแลบ กลุ่มเยาวชนแม่สามแลบ ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ พัฒนาพื้นที่ต่างๆในชุมชน เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อาทิการทำความสะอาดจุดชมวิว บริเวณจุดผ่อนปรนการค้าขายชายแดนบ้านแม่สามแลบ กวาดลานวัด เก็บขยะ ตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับภูมิทัศน์รอบหมู่บ้าน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเป็นการสร้างความสามัคคีของคนในพื้นที่ด้วยค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ พื้นที่ตำบลสบโขงพบผู้ป่วยโควิด สองพันสิบเก้า แล้ว สาม ราย เป็นผู้มาจากพื้นที่เสี่ยงและกักตัวแยกจากชุมชน เพื่อรอผลการตรวจสอบโรคและทำลาย จากอำเภออมก๋อยอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เบื้องต้นหมอจากโรงพยาบาลอมก๋อย ได้มีการตรวจคนที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยง พร้อมกันนี้อบต.สบโขงจะเข้าพื้นที่เพื่อฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่หมู่บ้านในตำบลสบโขงและหมู่บ้านจือทะ อำเภออมก๋อย เนื่องจากมีพื้นที่ติดต่อกับบ้านสบโขง อำเภอสบเมย คนในหมู่บ้านจึงมีการเฝ้าระวัง และติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดและเข้มงวดมากขึ้น บุคคลภายนอก ห้ามเข้าสัญจรผ่านไปมา ห้ามเข้ามาซื้อของในร้านค้า ห้ามมาเยี่ยมญาติพี่น้อง ตามเวลาที่กำหนด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยง ยี่สิบเก้า จังหวัด ต้องแจ้งผู้นำอสม ผู้นำชุมชนทุกคน เนื่องจากคนกลุ่มนี้หมอจะทำการตรวจเป็นพิเศษ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก นายพีรพงษ์ แสงนำโชคค่ะ
ค่ะเรามาดูหมู่บ้านอุมโลกันนะคะ หมู่บ้านอุมโลตั้งจุดคัดกรอง เยาวชนบ้านอุมโลพร้อมกับผู้นำในหมู่บ้านได้ตั้งจุดคัดกรองบุคคลเข้าออกในหมู่บ้าน เพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชน โดย เฟซบุ๊ก ของสบสันติสุขพิมานประภาได้ลงภาพการตั้งจุดคัดกรองหน้าหมู่บ้านอุมโลและระบุข้อความว่าเข้าอุมโลโปรดใส่แมสและผ่านจุดคัดกรอง จะมีน้องๆคอยตั้งด่าน พร้อมกับผู้นำในหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยของทุกคน ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับขอบคุณข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก สบสันติสุขพิมานประภาค่ะ
ค่ะ สำหรับพยากรณ์อากาศประจำสัปดาห์นี้ สภาพอากาศโดยรวมของประเทศไทย ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดลง โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้ฝั่งตะวันตก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ตลอดช่วงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร สภาพอากาศภาคเหนือ เจ็ด วันข้างหน้า กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม คาดว่าในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้วันอังคารที่ สิบเจ็ด มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และวันพรุ่งนี้วันพุธที่ สิบแปด มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
ก่อนจากกันวันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยภาพแม่น้ำสองสีไทยที่บ้านสบโขง ตำบลแม่สวด อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นจุดที่แม่น้ำโขงที่มีสีขุ่นกว่า และแม่น้ำเงาที่มีสีใสกว่า ไหลมาบรรจบกันที่บ้านสบโขง จึงเป็นที่มาของบ้านสบโขงค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเพจ Facebook และ YouTube Channel โอหมื่อโชเปอ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสิริขวัญประเสริฐถุงทองและคุณอรวรรณไพรสถิตสวัสดิ์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ